สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะถามว่าใครมันมา report ช่องกูคะนะคะ <laughs> รู้สึกว่านะคะดันเนี่ยจะทำการ live stream ทาง YouTube ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่พยายามแก้ไขปัญหามาแล้วนะคะ 3-4 วันค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีใครนะคะรู้วิธีการแก้ไขกรุณาบอกดันด้วยละกันนะคะ และต่อจากนั้นค่ะดันก็อยากจะขอกิจกรรมประกาศนะคะปรบมือให้กับลูกศิษย์ของดันนะคะ หลายๆ คนเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมาแบบเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทดลองทำเนี่ยนะคะ ครั้ง2ครั้งเนี่ยก็ออกมาประสบความสำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนสนใจในการซื้อสูตรทำครัวซองนะคะ ดันก็ขายอยู่ในราคา 888 บาทค่ะ จะเป็นสูตรแล้วก็วิธีทำนะคะ ส่วนว่าวิดีโอในการทำต่างๆนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเช็คอยู่ในช่องดันได้เลยนะคะ เพราะว่าดันก็สอนทั้งหมดตรงใน YouTube นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ นอกจากความสวยของตัวครัวซองแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับรสชาติแล้วก็ texture นะคะก็สำคัญเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยดันมีเทคนิคในการทำ Poolish ค่ะ ซึ่งที่จะทำให้นะคะ ครัวซองของคุณผู้ชมนั้นเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะมีความ complex นะคะ หรือว่ามีความซับซ้อนอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อสูตรไปนะคะ ยังไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้สูตรที่คุณผู้ชมมีในการทำ Poolish ได้เลยนะคะ อุ้ยตายตายเห็นดันพูด Poolish Poolish poo ไม่ใช่ขี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่า Poolish นะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เป็น accent แบบโบราณนะคะ เอาไว้เรียกชาวโปแลนด์หรือว่าชาว Polish นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเทคนิคนี้เนี่ยได้ถูกคิดค้นโดยชาวโปแลนด์ค่ะ ในปี 1840 ค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะคะยีสต์เนี่ยมันมีราคาแพงแล้วก็เข้าถึงยากค่ะ ครั้นว่าจะให้ไปเลี้ยง sourdough เองเนี่ยนะคะอี sourdough ก็ตายง่ายยุ่งยากซับซ้อนเหลือเกินนะคะ วิธีของมันเนี่ยต้องมา feed อาหารให้มันทุกวันทุกวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และเทคนิคในการทำ Poolish นี้นะคะก็ได้แพร่ขยายเข้ามาในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ในปี 1920 ค่ะ สรุปว่าเป็นที่ฮอตฮิตติดชาร์ตระเบิดระเบ้อกันไปทั่วเลยค่ะคุณผู้ชม ตัดฉับเข้ามาในสมัยปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมเราไม่ได้ใช้เทคนิค Poolish เป็นเพราะว่ายีสต์แพงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเราใช้ Poolish เนื่องจากรสชาติและก็ texture ล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งวิธีการทำ Poolish นะคะก็ง่ายง่ายแสนง่ายนิดเดียวเองค่ะ วันนี้นะคะดันจะมาสอนในการทำ Poolish 15%ค่ะ นั่นก็หมายความว่านะคะ คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องดึงแป้งในสูตรของคุณผู้ชมออกมา 15%นะคะแล้วก็ดึงน้ำในสูตรของคุณผู้ชมออกมา 15%ค่ะ เอามาคนผสมกันนะคะ พร้อมกับใส่ยีสต์เข้าไปติสหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะหมักไว้นะคะเป็นเวลา 12 ชั่วโมงค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะนำ Poolish ตัวนี้เนี่ยนะคะนำกลับเข้าไปผสมนะคะ ในแป้งสูตรของเราตรงนั้นเองนะคะ แล้วก็ทำการทำครัวซองกันค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเนี่ยใส่น้ำลงไป 150 กรัมนะคะ เพราะว่าวันนี้ดันจะทำครัวซองสูตร 1,000 กรัมนะคะ แป้ง 1,000 อุ๊ยพอดีเลยนะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งไปอีกค่ะ 150 กรัมเช่นกันค่ะ นี่นะคะแป้งกับน้ำเฉยๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาแล้วหลังจากนั้นนะคะดันก็จะใส่ยีสต์ลงไปอีกนะคะประมาณ 1-2 กรัมเองนะคะนิดเดียวค่ะ ประมาณเท่านี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวดันก็จะผสมค่ะ นั่นแน่ดันรู้นะคะว่าหลายคนเนี่ยไปดูคลิปสอนทำนะคะของฝรั่งมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมขาแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนนะคะคืนเราทำตามฝรั่งเนี่ยรับรองเลยค่ะเปิดฝาเอามาทีนะคะ Poolish ของเราจะมีกลิ่นเหมือนปลาส้มทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> รับรองนะคะบูดระเนระนาดไปหมดค่ะดังนั้นดันขอบอกเลยแล้วกันนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นการสอน Poolish ในสไตล์ของดันเองค่ะคุณผู้ชมเอานะคะมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ยตายตายเสร็จสับเรียบร้อยแล้วง่ายดายมากๆเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะยังนำ Poolish ของเราตรงนี้นะคะไปใช้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเราจะต้องนำ Poolish ของเราเนี่ยไปหมักค่ะเป็นเวลาถึง12ชั่วโมงเพื่อที่จะให้มัน ripe นะคะหรือว่าสุกปลั่งอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะเราถึงจะนำไปใช้งานได้ค่ะดังนั้นนะคะดันก็จะเอา Poolish ของเราตัวนี้เนี่ยนะคะไปวางไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำให้นะคะมันเกิดอาการเดือดนะคะหรือว่ามีฟองนิดๆหน่อยๆนะคะขึ้นมาค่ะเดี๋ยวลักษณะแบบไหนถึงจะนำเอาไปเก็บในตู้เย็นได้นะคะดันจะมีรูปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะว่าประมาณไหนถึงเอาไปเก็บในตู้เย็นค่ะ รอถึงพรุ่งนี้เช้านะคะเราถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอันนี้เนี่ยเป็นกล่อง Poolish ที่ดันทำไว้เมื่อวานนะคะสมมุติว่าวันนี้นะคะดันเนี่ยจะทำครัวซองขึ้นมาใช่ไหมคะตอนเช้าเนี่ยดันก็เอา Poolish ตรงนี้นะคะออกมาวางไว้ข้างนอกค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านะคะถ้าเราเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเนี่ยนะคะ Poolish ของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีฟองอยู่นิดๆหน่อยๆเองนะคะแบบนี้เนี่ยเราจะยังเอาไปใช้ทันทีไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่านะคะ Poolish ของเราเนี่ยยังไม่ ripe หรือว่าสุกปลั่งอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชมดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางไว้ข้างนอกนะคะรอจน Poolish ของเราเนี่ยนะคะมัน สุกปลั่งอย่างเต็มที่พร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวดันก็จะเอามาให้คุณผู้ชมดูค่ะว่าลักษณะมันเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะเป็น Poolish ที่ดันทำไว้เมื่อคืนนะคะแล้วก็เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นมานะคะก็ทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยนะคะประมาณสักไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะตอนนี้นะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่านะคะยีสต์ของคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มจะทำงานแล้วนะคะเห็นไหมคะแป้งเนี่ยนะคะมันเริ่มจะเดือดดาลออกมาแล้วค่ะแต่ทีนี้ถามว่ามัน ripe หรือว่าสุกปลั่งอย่างเต็มที่หรือยังยังนะคะคุณผู้ชมรออีกนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวดันจะให้ดู texture ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ค่ะตอนนี้เนี่ย Poolish ของเราก็รู้สึกว่าจะสุกปลั่งอย่างเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวดันจะเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าลักษณะที่มันสุกปลั่งอย่างเต็มที่แล้วมันเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม เปิดดูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า Poolish ของคุณผู้ชมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ไหมเดือดเดือดม้วนๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะมันจะเริ่มม้วนตัวออกมาแบบนี้นะคะแสดงว่า Poolish ของคุณผู้ชมนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเมื่อเราดมกลิ่น นี่นะคะจะเป็นกลิ่นหอมๆนวลๆนะคะไม่ใช่กลิ่นเปรี้ยวนะคะถ้าสมมุติว่าออกมาเป็นกลิ่นเปรี้ยวนะคะคุณผู้ชมต้องรีบทิ้งทันทีค่ะ ถ้าสมมุติว่า Poolish ของเราเนี่ยสุกจนเกินไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้โครงสร้างกลูเตนของครัวซองของคุณผู้ชมนั้นนะคะเกิดอาการเสียหายได้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ครัวซองที่ออกมาลูกเล็กนะคะแล้วก็โตได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะ เอาแล้วตกลงว่าเราจะต้องรอกี่ชั่วโมงแล้วคะถ้าเกิดมันเสียจะทำยังไงล่ะคะคุณพี่ของแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะดันขอบอกไว้เลยค่ะว่าเราอย่าจับเวลานะคะเพราะว่าสถานที่ทำงานแต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันอุณหภูมิของแต่ละที่แต่ละวันก็แตกต่างกันค่ะคุณผู้ชมเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตาสังเกตนะคะแล้วก็ใช้จมูกลองดมดูค่ะเอาละค่ะโฟมากเกินไปแล้วนะคะรู้สึกว่าเดี๋ยว Poolish ของดันเนี่ยมันจะ overripe ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารีบทำกันเลยดีกว่าค่ะ ในคลิปนี้นะคะดันก็จะไม่ขอเน้นตรงจุดอื่นนะคะดันขอจะเน้นแต่ตรง Poolish ตรงนี้เท่านั้นค่ะหากคุณผู้ชมนะคะสนใจในผลิตภัณฑ์ที่ดันใช้นะคะหรือว่าสนใจเครื่องสไปรัลนะคะ Kitchenmall ตัวด้านหลังของด้านนี้นะคะคุณผู้ชมลองคลิกลิงก์ข้างล่างดูสิคะแล้วลองดูรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับราคาการผ่อนชำระอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่าลืมนะคะในการทำครัวซองเนี่ยการใช้อุปกรณ์ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้หากใครชอบคลิปนี้นะคะก็กรุณากดไลค์ให้ด้วยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าใครชอบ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 กรุณากดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ดันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ